เอาละให้สวัสดีทุกคนวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับผม Mist Survival ก็ตอนแรกผมกะจะเล่นชิวๆไม่ได้อัดแล้วนะตอนแรกว่าจะเลิกทำคลิปแล้วแหละไปไปมาก็สักหน่อยดีกว่า ดูจากเมืองนี้ก็มีอีตัวหลายๆมือ ไอเดซิเดสผมก็ไม่กล้าเข้าเหมือนเดิม แล้วก็ขับรถเก็บของฟาร์มของอะไรไปเรื่อยไปเรื่อยก็แล้วกันนะเมืองนี้เดี๋ยวค่อยมาขอผ่านก่อนตอนแรกเราใช้รถกระบะไปไปมาไอ้เชียเอ้ยรถกระบะแม่งพ่วงไม่ได้ ก็เลยต้องไปเปลี่ยนคันใหม่เกมก็ยังพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะพัฒนาถอยหลัง <laughs> พัฒนาไม่จบสักทีอันนี้มันเห็นมันเปลี่ยนแมปเราก็เลยเล่นสักหน่อย วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยเก็บหาของเข้าบ้านอยู่ผมก็ยังไม่ได้ไปทุกที่นะจ๊ะ เฮ้ยแต่ก็น่าจะทุกแล้ววะ ไอ้เหี้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเหี้ย นี่ไงไม่เคลียร์บ้านก่อนไง โอ้โห แล้วแม่งปิดแผนที่มาก็เต็มหน้าเลยนะ โอ้ผมก็ไปมาหมดแล้วนี่ไปนี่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 มีตรงนี้ยังไม่ได้ไป ขี้เกียจเข้ามันลึก ตอนนี้เราอยู่เบอร์นี้ กำลังจะไปที่โรงเรียนวันนี้เราไปสำรวจโรงเรียนกันดีกว่า น่าจะใหญ่โตนะดูละขณะนี้เวลา 10 นาฬิกาโอเคผมถึงโรงเรียนแล้ว เราอยู่บริเวณนี้นะฮะสกูโรงเรียนนะจ๊ะ เหมือนจะเป็นโรงเรียนร้างแล้วดูจากภายนอกว่าโรงเรียนผีสิงมากกว่าผมเคลียร์ตรงปั๊มนั้นไปแล้วไม่มีอะไรแต่คิดว่าข้างในนี่น่าจะเอาเรื่องอยู่ มันน่าจะมีกล้องส่องทางไกลนะมันไม่มีว่ะ ดูเหมือนจะเรียบร้อยแต่ก็ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่อันนี้ทิ้งไปเลย อุ้ยมาแล้วเหรอ เชีย ชี้หาแล้ว มาเยอะป่าวะ1 2อยู่ข้างในไม่แน่ใจว่ามันเห็นหรือเปล่าแต่ถ้ามันพังประตูมาก็บรรลัยเกิดแล้วครับโอเคแฮกไปแล้วเรียบร้อยโอ้โหแดดกำลังเปรี้ยงๆเลยตอนนี้ ผมว่าข้างในน่าจะเข้าไปอย่างสบายใจ มีดเล่มเดียวน่าจะไหวอยู่มั้ง โรงเรียนมีผีเด็กหรือเปล่าวะไม่ถูกกับผีเด็กเท่าไหร่ โอ้ ยินดีต้อนรับกับ ต้อนรับใครอ่ะ วิ ฟันเข้าหัวเฮดช็อตไปเทียง โอ้ คือผีเกมเนี้ยว่าดุแล้วนะโจรแม่งเหี้ยกว่าอีก เฮ้ยมีเสียงทางซ้ายอ่ะ โอ้โหมีตวง มีอีกไหมมีอีกไหม แม่งเอ้ยต้องเปลี่ยนอาวุธมาจริง ต้องใช้มีดสั้น มีโอ้โหห้องเยอะว่ะ เฮียคีย์การ์ด ถามจริง ผมเจอคีย์การ์ดหลายที่แล้วแต่ผมยังไม่เคยเจอ คีย์การ์ดเลยไม่เคยเจอบัตรมันเลยอ่ะ โอเคดูโล่งนะดูปลอดภัยตอนนี้ยังน่าจะพอควบคุมได้อยู่ อะไรอ่ะ ไอ้ ชีโอ้ตายสัส จะวิ่งอย่างนี้ไม่ได้ โอ้ย เลือดโอ้ไม่ได้แล้วเลือด เฮ้ยผมจะตายเอาเด้อ เฮ้ยแล้วมันวิ่งมาจากไหนวะ เชี่ยละ ผมก็เล่นเกมแบบนี้บ่อยนะแต่ทำไมผมไม่หายขี้ตกใจแล้วทีวะ มันแบบว่าพอมันมืดๆหน่อยผมก็จะเริ่มขนลุกแล้วอะมันเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ <laughs> ยิ่งอยู่ในสถานที่แคบนี่ไม่ไหวจริงหรือเรากลัวที่แคบวะเนี่ยไม่อยากยิงปืนยิงไปน่าจะมีเรื่องยิงไปมันน่าจะวิ่งมากันทั้งแทบเลยใช้ปืนดีกว่าวะไม่งั้นน่าจะตายอ่ะ คงไม่มีตัวอะไรแปลกๆเนาะโอ้ วิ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  วิวิวิ วิ วิวิวืดวืดวืดไปทีวืดไปที สามตัวมีอีกไหม น่าจะมีแต่ตัวเล็กตัวน้อยกิกกี้ แต่กิกกี้นี่กูก็แตกไปหลายทีแล้ว ไม่ชอบเสียงตอนมันแห้งแห้งแห้ง อุ้ยบันไดน่ากลัวจังเลยไม่ชอบสีบันไดแบบนี้เลยอะ สีมันเข้มไปอะมันดูไม่ชวนเดินอะ ดูกันนะจ๊ะ เคลียร์ดีห้องนะจ๊ะ อันนี้ดูโล่ง คีย์การ์ดนี่เนี่ย เพิ่มเลือดไงวะ อาจจะต้องนอนให้เลือดเด้ง ทำ bandage ไม่เป็นเลย ไม่มีอะไรหรอเปิดไม่ได้ตะเกียงหรอ อุ้ยสว่างแล้วค่อยรู้สึก ผมว่าผมกลัวความมืดแน่เลย น่าจะเป็นโรคแล้วแหละ เวลามันไม่เกี่ยวว่าแต่มืดสนิทเลยแค่สลัวสลัวก็วิวแล้วอ่ะ กี่ตัวอุ้ยเยอะมาก โดนตบไอ้เหี้ยผมไม่ได้แล้วอีกทีเดียวผมตายแล้ว เฮ้ย ถ้ายังไม่หมดนี่แย่ สถานการณ์ไม่ดีแล้ว ยิงไม่เล็งเลยด้วยเมื่อกี้ ในห้องน่าจะไม่มีอะ กระดาษสงสัยนี่ได้เหรียญมาแล้วกดน้ำ ปิดประตูไว้ก่อนนะจ๊ะเคลียร์ทีละห้องนะจ๊ะ เวลาตัวอะไรมันมามันจะได้เคาะประตูก่อนเนาะไอของที่มันล้นมันก็น่า ชี้เอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ไออีกตัวมันตายยัง ตายแล้วเนาะ อะไรของแม่งวะ เชี่ยขนลุกเลย มันมีแต่ซอมบี้ใช่ไหมมันไม่มีผีใช่ไหมเนี่ยซอมบี้ยังพอทนนะแต่ผีนี่พอเลยอากาศแจ่มใส สุดท้ายแล้วผมอัดคลิปนี้ไปผมอาจจะไม่ได้ลง <laughs> ตอนนี้เหมือนคอมผมน่าจะมีปัญหาอะไรแล้วแหละเพราะว่าดูดิ CPU ผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อ i อะไรมาวะ11 12นี่แหละน่าจะ13มั้ง i 13อ่ะ CPU มันไม่น่าจะร้อนขนาดนี้มันร้อยแล้วอ่ะอันนี้น่าจะมีปัญหาแล้วปกติมันไม่ควรจะร้อย ผมอาจจะตั้งค่าอะไรผิด โอ้ยนี่มัน โอ้ มันเป็นบ้านแบบว่าจีนเหรอ มันจะเป็นจีนนะ โล่งเลยว่ะ ทำมาให้กูเดินทำไมเนี่ย ซอง ใช้ปืนพกสักหน่อยโห40 นัดแต่มันยิงไม่ตายไง <laughs> มันยิงหลายนัดไง ลูกซองมันโป้งโป้ง นัดเดียวอยู่ ปืนพกนี่ต้องเข้าหัวถึงจะเอาอยู่นัดเดียว ผมว่าไม่น่าจะมีของอะ ดูจากทรงแล้วน่าจะยังทำไม่เสร็จ ถ้ามันโล่งๆขนาดนี้ อ่ะไม่มีอะไรขากลับกูโดน โอเคโล่ง ขออนุญาตดูแผนที่แป๊บนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้อีกที่นึงแล้วกลับบ้านละตรงอื่นก็หรือว่าแวะไปเลยดีกว่าวะ มีจุดเล็กๆอยู่อีกนิดหน่อยผมจะได้แวะให้มันจบๆไป เราจะได้ไปเล่นไดโนเสาร์ต่อ จะได้จบจากซอมบี้สักที ก็คือถ้าไปตามทางนี้เราก็จะเจอที่อะไรก็ไม่รู้ ไหว อะไรของกูวะเนี่ย แคมป์หรือเปล่าแคมป์หรือเปล่าไม่ใช่ แถวนี้น่าจะล้างหมดสมั้ง น่ามีอีกเหรอ มีอะไรก็ไม่รู้ ปกติผมมาบ้านแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรนะ มีของนิดหน่อย เชือกนิดหน่อยจริงๆ <laughs> มีตู้จริงๆเก็บกลับไปใช้ได้เนี่ย ไปเอากลับไป อย่างน้อยได้ตู้กลับบ้านด้วย เมื่อกี้ในโรงเรียนก็มีเยอะแต่ไม่กล้าขนนะกลัวจังหวะมันแบบว่า มันควักไม่ทัน เพราะมันต้องทิ้งของก่อนแล้วถึงจะหยิบอาวุธออกมา ถ้าเราไม่ทันเราก็จะชี้หานะฮะ เราจะไม่เสี่ยงแล้วกันนะ เฮ้ยข้างหน้าเหมือนเป็นอุโมงค์เป็นอะไรสักอย่าง อ๋อแบบนี้ก็ โอเคเนาะปิดตัวไว้เดี๋ยวของหล่น จะรู้ไหมโอเค ไปเฮ้ยอะไรตกไปวะนะ แบตเตอรี่ป่ะ เป็นแบตรถยนต์ ไม่มองไม่ได้เลยฮะของหล่นชิบหายหมด ปกติไอ้เอ้ามีตรงนู้นปกติไอ้ด่านเก่ามันจะมีขุดเหมืองขุดแร่อ๋อมันมีมอน ชี้หาแล้ว เราเคลียร์เลยไหมไหนๆก็มาแล้ว น่าจะไม่ได้มีโอกาสมารอบสองรอบสาม เราก็มาดูกันเลยแล้วกันว่ามันมีอะไรที่นี่ ตอนนี้จะมืดแล้วด้วย จะเคลียร์ก็น่าจะต้องเคลียร์ตอนนี้แหละ มีลูกซองนะโอเค น่าจะมีประมาณ 3-4 ตัวได้ละมั้ง มานี่ ตายยากอยู่นะไอ้ตัวนี้แล้วผมไม่ค่อยชอบหน้ามันเท่าไหร่ หน้าตาแม่งน่าขยะแขยงมาก โอ๊ย